สวัสดีครับนี่ผมนิกนะครับ <coughs> วันนี้ผมพอดีขับรถอยู่ต่างเมืองหลายชั่วโมงก็เลยมีเวลาอยากจะมาอัดคลิปนิดหน่อยนะ พูดถึงเรื่องระบบการเมืองการเลือกตั้งของอเมริกานะเพราะที่ เมื่อเช้าวันนี้ได้เห็นโพสต์ของนักวิชาการบางคนที่เมืองไทยนะที่ได้ออกมาวิจารณ์การเมืองสหรัฐบอกว่าฮิลลารีคลินตันเนี่ยนะชนะด้วยคะแนนเสียงประชาชนมากกว่าโดนัลด์ทรัมป์นะเพราะนั้นมี popular vote มากกว่าแต่ยังแพ้เลือกตั้งเพราะนั้นระบบที่ใช้เลือกประธานาธิบดีในอเมริกาเนี่ยไม่เป็นประชาธิปไตยนะก็ออกมาแสดงความคิดเห็น แบบนี้นะ ผมก็เลยอยากจะมาใช้เวลานี้อธิบายนิดหน่อยชี้แจงอะไรบางอย่างซึ่ง พวกคุณอาจจะมองข้ามนะอาจจะ ignorant มองข้าม เพราะว่าไม่คุ้นเคย ด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะผมอยากจะมาอธิบายให้ผู้คนฟังนิดหน่อยเพราะว่าระบบ Electoral College System เนี่ยนะตอนนี้นะโดยเฉพาะระยะหลังๆเนี่ยมีปัญหาเพราะว่ามีไอ้พวกขี้แพ้ชวนตีทั้งหลายเนี่ยนะที่ออกมาป่วนนี่ออกมาป่วน หาว่าระบบไม่ถูกต้องอย่างงู้นอย่างนี้ไม่เป็นประชาธิปไตยอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ใช่หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงอย่างงู้นอย่างนี้ นะ ทั้งที่ระบบนี้ใช้มาตั้งแต่ประเทศนี้เป็นประเทศนี้มา240กว่าปีนะ ผมก็เลยอยากจะมาคุยให้ฟังนิดหน่อยนะสำหรับคนที่ไม่เข้าใจระบบ Electoral College System ก็คือว่าในอเมริกาเนี่ยนะ เราไม่ได้เลือก ประธานาธิบดีด้วยการนับหัวของประชาชนคนอเมริกันทั่วประเทศ นะเพราะว่าอะไรที่ผมพูดอย่างนี้ นะเพราะว่าอะไรทำไมมันเป็น it's a fair question นะบางคนควรจะมีความถามอันนี้เพราะฉะนั้นผมจะใช้โอกาสนี้สอนอะไรบางอย่างนะ ประเทศอเมริกาเนี่ยนะมันไม่ใช่เป็นประเทศเดียวนะมันเป็นทั้งหมด50ประเทศ เรามีทั้งหมด50รัฐนะแต่ละรัฐไม่ขึ้นต่อกันและกัน นะเราเป็นรัฐบาลของตัวเองเราปกครองตัวเอง เรามีมาตรา10อยู่ในรัฐธรรมนูญของสหรัฐอเมริกาที่เราร่างขึ้น หลังจากที่อเมริกาได้ประกาศเอกราชมาจากอังกฤษแล้วเนี่ยนะ เราร่างขึ้น รัฐธรรมนูญนี้ขึ้นมาเพื่อจะ protect state right ที่ไม่ให้วอชิงตันดีซีเข้ามาก้าวก่าย ในสมัยตอนที่อังกฤษเข้ามา attack อเมริกาใหม่ๆสมัยนั้นตอนนั้นอเมริกายังเป็นอาณานิคมกันอยู่นะ13อาณานิคมแรกตอนนั้นไม่มี50รัฐมีแค่13รัฐนะ ไม่มีคนอเมริกันมีแต่คนอังกฤษทั้งนั้นนะเป็นพวกอาณานิคมพวกชาวบ้านมาตั้งรกรากอยู่ในทวีปใหม่นะ และ13อาณานิคมนี้เนี่ยถูกอังกฤษโจมตีนะ เพราะฉะนั้นพวกชาวบ้านทั้งหลายทั้ง13อาณานิคมเนี่ยเขามาประชุมกันครั้งแรกเนี่ยที่ ที่เราเรียกว่าเป็น First Continental Congress เนี่ยที่เขามาประชุมกันครั้งแรกที่ฟิลาเดลเฟียเนี่ยนะแล้วเขาตัดสินใจว่าโอเคต่อไปนี้เนี่ยเราจะไม่ต่างคนต่างอยู่อีกต่อไปแล้วนะ เราจะเข้ามารวมกันนะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นะ An attack on one is an attack on all of us นะ ถ้าอังกฤษโจมตีอาณานิคมหนึ่งอาณานิคม หมายความว่าอังกฤษโจมตีทุกอาณานิคม เพราะฉะนั้นเราจะเข้ามา join into the common defense นะเพื่อปกป้องซึ่งกันและกัน นั่นเป็นจุดเหตุผลที่เรามีสหรัฐอเมริกา เราไม่ได้มีสหรัฐอเมริกาเพื่อจะมีหนึ่งประเทศ ที่มีรัฐบาลกลางคุมทุกเรื่อง คุมทุกอย่าง ตัดสินในทุกเรื่อง เพราะว่าอะไร เพราะว่านั่นไม่ใช่เป็นจุดมุ่งหมายของคนที่ก่อตั้งประเทศนี้นะคนที่ก่อตั้งประเทศนี้ไม่ได้บอกว่าโอเคต่อไปนี้ เรา 13 อาณานิคมเราจะมารวมกันเป็นประเทศเดียวกัน That's not what happened นะเพราะฉะนั้นพวกคุณที่เข้าใจว่าประเทศอเมริกาเนี่ยนะเป็นหนึ่งรัฐบาล คุณพยายามเอาถุงกาววางลงก่อนนะแล้วฟังผมให้ดีนะฟังผมให้ดี การปกครองแต่ละ state นะเรามี body เรามี legislature เรามีฝ่ายนิติบัญญัติของแต่ละรัฐนะไม่แต่ละคน responsible รับผิดชอบในการออกกฎหมาย state law ของกันและกัน เราไม่ก้าวก่ายซึ่งกันและกันนะแต่ละรัฐมีหน้าที่ความรับผิดชอบในการที่จะส่งตัวแทนของรัฐไปเลือกประธานาธิบดี เข้าใจไหมคนในเท็กซัสรัฐบาลเท็กซัสไม่มีสิทธิ์ที่จะไปบอกรัฐบาลที่มินนิโซตาหรือรัฐบาลที่แคลิฟอร์เนียบอกว่าคุณจะต้องเลือกคนอะไรไป คุณจะเลือกยังไงนะมันขึ้นอยู่กับรัฐของคุณที่จะเลือก คุณเลือกตามใจชอบของคุณเลยนะ คุณอยากจะโหวตกันแบบใช้กระดาษโหวตฉันอยากจะโหวตแบบใช้อิเล็กทรอนิกส์นะใช้บัตร ATM whatever whatever คุณอยากจะเป่ายิงฉุบนะ คุณอยากจะเล่นวิ่งเปรี้ยวนะ เพื่อจะหาตัวแทนไปเป็นตัวแทนเลือกประธานาธิบดีที่วอชิงตันดีซีในวันเลือกตั้ง It's up to you เอาตามสบายเลย เอาตามใจชอบเลยนะแต่คุณมีสิทธิ์หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงในรัฐของคุณเท่านั้น คุณไม่มีหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงทั่วประเทศนะผลการเลือกตั้ง ผลการชนะระหว่างเดโมแครตรีพับลิกันในรัฐของคุณ มันมีผลบังคับใช้ได้แต่เฉพาะรัฐของคุณ มันไม่มีผลบังคับใช้สำหรับในรัฐของผมนะเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเมื่อ Republican ชนะเลือกตั้งในเท็กซัสแคลิฟอร์เนียชนะเลือกตั้งพรรคเดโมแครตชนะเลือกตั้งในแคลิฟอร์เนีย เราก็ส่งตัวแทนเฉพาะของรัฐของเราไปที่ดีซีเพื่อเป็นเลือกประธานาธิบดี อันนี้เราเรียกว่าเป็น electoral college vote นะไม่ใช่เอาคนอเมริกันสัญชาติอเมริกันทั่วประเทศมันนับหัว That's not it เพราะเราไม่ใช่เป็นประเทศเดียว เราเป็น 50 ประเทศ เราเป็น 50 รัฐบาล เราไม่ก้าวก่ายซึ่งกันและกัน มาตรา 10 ของรัฐธรรมนูญ United States Constitution guarantee this right to the state นะเพราะฉะนั้นพวกคุณที่เป็นนักวิชาการที่ดำน้ำมั่วซั่วนะพูดส่งเดช ว่าประชาธิปไตยมันไม่มันในหลักการ electoral college vote เนี่ยมันไม่ประชาธิปไตยเพราะไม่หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเนี่ย คุณพูดโดยการขาดความรู้นะคุณพูดโดยการมองข้ามอะไรบางอย่างไปไอ้สิ่งที่คุณมองข้ามก็คือว่าหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียง มีผลบังคับใช้ได้แต่เฉพาะในรัฐบาลของคุณเท่านั้น คุณจะเอาหนึ่งสิทธิ์ของเสียงของคุณไปป้วนอยู่กับรัฐบาลของคนอื่นทั้งหมด แล้วเอาโหวตทั้งหมดมารวมกัน แล้วบอกว่าอันนี้เป็นผลของการเลือกตั้งไม่ได้ครับ ไม่ได้นะทำไม ผู้ที่ก่อตั้ง ระบบนี้เขาถึงจัดระบบนี้มานะและใช้มาแล้ว240กว่าปีนะ ไม่เคยมีปัญหาอะไร นะก็หลังๆแต่ว่าตอนนี้พวกขี้แพ้ชวนตีมันกำลังยกตรงนี้ขึ้นมานะมีปัญหาขึ้นมาเพราะว่ามันแพ้เลือกตั้ง ผมจะบอกให้ว่าทำไมเขาถึงทำอย่างนี้นะ เขาทำอย่างนี้เขาเพื่อต้องการปกป้องสิทธิของรัฐหรืออาณานิคมเล็กๆ ที่จะเข้ามา join the union นะประเทศนี้เนี่ยนะตอนที่ 13 อาณานิคมมันรวมกันเป็นประเทศเป็น for common defense เพื่อจะสู้กับอังกฤษเนี่ย เขาบอกว่าเขาจะเข้ามารวมกันเนี่ยนะ แล้วเขามามีคำถามว่าถ้าเรามารวมกันเป็นหนึ่งอันเดียวกันเนี่ยนะ เราจะทำยังไงไม่ให้อาณานิคมใหญ่ๆรังแกอาณานิคมเล็กๆนะออกกฎหมายเอาเปรียบประธานอาณานิคมเล็กๆเอาเปรียบรัฐเล็กๆนะ เราจะทำยังไง เพราะว่าแน่นอนล่ะนะรัฐใหญ่ๆควรจะมีตัวแทนมากกว่ารัฐเล็กๆที่จะส่งไปที่วอชิงตันดีซีจริงไหมอันนี้จริงนะ อันนี้จริง เพราะว่าเท็กซัสซึ่งมีประชากร มากกว่าโรดไอแลนด์หรือเวอร์มอนต์หรือคอนเนตทิคัตเดลาแวร์นะ ควรจะมีตัวแทนเข้าไปนั่งอยู่ใน House of Representatives หรือสภาผู้แทนราษฎรที่วอชิงตันดีซีมากกว่ารัฐเล็กๆพวกนี้ถูกต้องในสภาล่าง นะ แต่ในสภาบนเรามีตัวแทนเท่ากันหมดทุกรัฐ สอง senator สองสวจากทุกรัฐส่งเข้าไปเท่ากันหมด ที่เรามีสวที่เราจัดระบบสวแบบนี้เพื่อเราจะให้ความสำคัญต่อรัฐเล็กๆทำไมมันถึงสำคัญผมจะบอกอธิบายให้ว่าทำไมมันถึงสำคัญเพราะว่าในสหรัฐอเมริกาเนี่ยการออกกฎหมายมาบังคับใช้ กฎหมายของกฎหมายกลางเนี่ยนะ Federal Law ที่ออกมาบังคับใช้กับทุกรัฐเนี่ยนะ มันจะต้องได้รับการเห็นชอบจากทั้งสองสภาสภาล่างและสภาบน นะการเมืองในอเมริกามันไม่ใช่เหมือนกับการเมืองไทยที่ว่าสสร่างกฎหมายขึ้นมาแล้วสว ทำตัวเป็นเหมือนกับจระเข้ขวางคลองชี้ว่าตรงนี้ไม่เอาตรงนั้นไม่เอาแล้วมีสิทธิ์ที่ไป cancel ไปลบ ไปขัดขวางการออกกฎหมายของสสในอเมริกานี่สสและสวจะต้องร่วมกันออกกฎหมายนะร่วมกันออกกฎหมายตรงไหนที่ไม่เห็นด้วยกันในบางจุดบางเรื่องเขาก็มีการ negotiate มีการต่อรองกันว่าโอเคเราตัดตรงนี้ได้ไหมตัดบทตรงนั้นออกได้ไหมเราเปลี่ยนคำพูดตรงนี้หน่อยได้ไหม เรามีเวอร์ชันของสสนะมีเวอร์ชันของสภาผู้แทนราษฎรและมีเวอร์ชันของ สภาวุฒิสภาแล้วเมื่อเขามาเจรจาขัดเกลาอะไรกันเรียบร้อยมันจะมาลงมาถึงเวอร์ชันหนึ่งที่ทั้งสองสภารับได้และเห็นด้วยกันแล้วถึงจุดนั้นเนี่ยนะเขาก็จะส่งบิลตัวนี้ไปที่โต๊ะทำงานของประธานาธิบดี และให้ประธานาธิบดีเป็นคนเซ็นและเมื่อหลังจากที่ประธานาธิบดี เซ็นจดเซ็นเนี่ยบิลตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ยบิลมันก็กลายเป็นกฎหมาย นะเพราะฉะนั้นประธานาธิบดีไม่มีสิทธิ์ไม่ได้มีหน้าที่ ในการร่างกฎหมายประธานาธิบดีเป็นอยู่ฝ่ายบริหารเป็นอยู่เป็น executive branch นะไม่ได้อยู่ใน legislative branch legislative branch ก็คือ the House of Representatives and the U.S. Senate เท่านั้นเองนะสภาล่างและสภาบนมีหน้าที่ออกกฎหมาย เพราะฉะนั้น การที่รัฐ เล็กๆมีสวเท่ากับรัฐใหญ่ๆเนี่ยมันเป็นการคานอำนาจแบบหนึ่งเข้าใจไหม และ Electoral College Vote นะ จำนวนคะแนน ที่แต่ละรัฐสามารถที่จะส่งตัวแทนเข้าไปเลือกประธานาธิบดีได้ ในวอชิงตันดีซีเนี่ย เขานับจาก จำนวนสสและจำนวนสวรวมกัน ไม่ใช่เฉพาะจำนวนสสเพราะถ้านับแต่จำนวนสสเท่านั้นรัฐเล็กเสียเปรียบอย่างใหญ่หลวง นะรัฐเล็กๆเสียเปรียบอย่างใหญ่หลวงเขาต้องการให้เอาสวซึ่งมีเท่ากันหมดทุกรัฐเนี่ยมารวมอยู่ด้วยนะ เท็กซัสมีเขตทั้งหมด36เขตเรามีสสส่งไปที่ DC ทั้งหมด36คนบวก senator 2คนเป็น38คนเพราะฉะนั้นในเท็กซัสเรามี Electoral College Vote คะแนนของรัฐ ที่เอาไปเลือกประธานาธิบดีเนี่ย38คะแนนจากรัฐนี้นะ ในนิวแฮมป์เชียร์ นะมี2เขต มีสสไปนั่งอยู่ใน U.S. House of Representatives 2คนได้มีสวที่เป็นวุฒิสภาจากนิวแฮมป์เชียร์2คนเป็น4คะแนน เพราะนั้น Electoral College Vote ของนิวแฮมป์เชียร์4คะแนนของเท็กซัส38คะแนนของแคลิฟอร์เนีย45คะแนน เราส่งไปแบบนี้นะคุณคะแนนที่ไปจากรัฐของคุณ ก็มีแค่38ไม่ได้มีไปมากกว่านั้นไม่มีไปน้อยกว่านั้นแค่38นะ ถ้าคุณชนะกัน1สิทธิ์1เสียงในรัฐของคุณ คุณก็เอา38นี้ไปนะในรัฐของผมในเท็กซัสเนี่ย ถ้าคุณชนะในเท็กซัสคุณก็ได้ไป38เสียง38คะแนน เป็น elector ที่จะเข้าไปโหวต เอาประธานาธิบดี38คน โอเคเข้าใจไหม คุณโหวตได้แค่นั้นนะคุณไม่ได้โหวตได้เหมือนกันคุณไม่ได้บอกว่าโอเค แต่ว่าเรามีคนที่โหวตให้กับคลินตันในเท็กซัสเหมือนกัน เราก็เอาคนที่โหวต ให้กับคลินตันมา ในเท็กซัสมารวมด้วยได้ไหมไม่ได้ครับ ไม่ได้เพราะอะไรเพราะคนที่โหวตในเท็กซัสไม่ใช่เป็นคนในรัฐของคุณ นะ คนที่โหวตในเท็กซัสเขาก็เป็นพลเมืองของเท็กซัสเขามีสิทธิ์เขามี voting jurisdiction อยู่ในเท็กซัสและเท็กซัส election law ของเท็กซัสบอกว่า ถ้าคุณชนะรัฐนี้ winner take all we go by the rule นะเข้าใจไหม หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงใครชนะก็คือ that's it นะ รางวัลที่จะได้คือ38คะแนนนะ ไม่ใช่ทุกรัฐเป็นแบบเท็กซัสไม่ใช่ทุกรัฐเป็น winner take all นะบางรัฐ เขาอาจจะจัดสัดส่วนส่งไปตาม จำนวนคนที่โหวต อันนั้นมันก็เรื่องของคุณแต่ละรัฐมีสิทธิ์ที่จะเลือกผมบอกแล้วไงว่าแต่ละรัฐเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเลือก ว่าเขาจะใช้ระบบไหนในการที่จะส่งตัวแทน ไปเป็นตัว elector อยู่ในวอชิงตันดีซีเข้าใจไหม เพราะฉะนั้นคนที่บอกว่า หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงนะ ในอเมริกาเนี่ยระบบ electoral college system เนี่ยมันไม่ใช่หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงนะพวกคุณฝันพวกคุณดำน้ำพวกคุณมั่วส่งเดชมั่วส่งเดชเพราะคุณกำลังจะเอา standard ของมินนิโซตามารวมกับ standard ของเท็กซัสหรือว่าคุณจะเอาคะแนนของคนที่ลงคะแนนเสียงทุกคนในมินนิโซตามาป้วนกับคะแนนของคนที่ลงคะแนนเสียงทั่วประเทศที่มาจากรัฐอื่นไม่ได้เกี่ยวข้องกับคะแนนในมินนิโซตาเข้าใจไหม ถ้าคุณโหวตให้ฮิลลารีคลินตันในมินนิโซตาหรือในแคลิฟอร์เนียคุณจะเอาคะแนนนั้น มาตัดสินแพ้ชนะ กับไอ้38เสียงของเท็กซัสไม่ได้ นึกออกไหม ผมคิดว่าพวกคุณคงเข้าใจนะสิ่งที่ผมพยายามอธิบายนะเพราะฉะนั้น <coughs> ตรงนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นที่ต้องเข้าใจนะ จำเป็นที่ต้องเข้าใจ เพราะว่ามันเป็น <coughs> ประเทศนี้แบบที่ผมบอกนะ เราไม่ใช่เป็นหนึ่งประเทศคุมทั้งหมด นะหนึ่งรัฐบาลคุมทั้งหมดเรามี50รัฐบาลที่ independent ไม่ขึ้นต่อกันและกันนะและไม่ก้าวก่าย ซึ่งกันและกัน เราเป็นสหรัฐอเมริกานะ แต่มีบางคนมีนักวิชาการบางคนที่ยกที่ผมได้ยินว่ายก บอกว่าโอ้ในรัสเซียเขาก็เป็นประเทศใหญ่นะเป็นประเทศมีตั้ง11 time zone นะเขตเวลาตั้ง11เขตนะ เพราะฉะนั้น <coughs> ทำไมก็ถึง เป็นรัฐบาลอันเดียวได้มันเรื่องของรัสเซีย นะ คุณจะเอา standard ของรัสเซียมา impose กับอเมริกาไม่ได้ แล้วผมบอกอะไรอย่างหนึ่งนะถ้าคุณจะพยายามที่จะคุยถึงเรื่องประชาธิปไตยอย่ายกรัสเซียขึ้นมาคุย please นะ please นะถ้าผมจะต้องเลือกระหว่างปูตินกับ <coughs> ทอมัสเจฟเฟอร์สัน หรือจอร์จวอชิงตัน หรือเบนแฟรงคลินนะหรือบรรพบุรุษของอเมริกาที่ตั้งวางรากฐานประเทศนี้ด้วยรัฐธรรมนูญ ที่แข็งแกร่ง ที่ใช้มา240ปีโดยไม่ต้องมีการฉีกนะ ไม่ต้องมีการทำปฏิวัติไม่ต้องมีการยึดอำนาจ นะ คุณไม่ต้องมาพูดถึงปูตินเลยนะ I'll take Thomas Jefferson over Putin, over the Tsar of Russia, over รัฐบาลของรัสเซีย anytime, any day of the week, twice on Sunday นะ นั้นไอ้คนที่ยกรัสเซียมาเป็นตัวอย่างนะผม it's just laughable. Just stop it นะ It's just laughable. มันน่าหัวเราะนะเพราะฉะนั้นอย่ามั่วส่งเดชอย่ามั่วส่งเดช ผมจะบอกให้นะ ถ้าคุณใช้ระบบหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียง คุม ใช้ระบบหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงกับอเมริกานี่นะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหม นักการเมืองในอเมริกาจะไม่มีใครไปรณรงค์หาเสียงในทุ่งหมาว้อ ในรัฐเล็กๆนะใน รัฐที่ ไม่มีประชาชนเยอะนะโรดไอแลนด์อย่างโรดไอแลนด์เนี่ยโอเค จะไม่มีฮิลลารีคลินตันหรือโดนัลด์ทรัมป์จะไม่มีการไป spend money เพื่อจะหาเสียงเพื่อต้องการโหวตอะไรเลยเพราะว่า it doesn't give you the best bang for the bucks ในการหาเสียง นะเขาจะไปใช้เงินซื้อ ad ซื้อโฆษณาอยู่ในเมืองใหญ่ๆหนึ่งที่เป็น metropolitan อย่างนิวยอร์กซิตี้อย่างฟิลาเดลเฟียอย่างเมืองใหญ่ๆดัลลัสนะเท็กซัสใน ซานฟรานซิสโกในลอสแอนเจลิสฮิวสตัน เขาจะไม่ไปทิมบักตูมิชิแกนเขาจะไม่ไปโพดังเนบราสกาเข้าใจไหม เพราะอะไรเพราะมันไม่ make sense มันไม่ make sense ถ้าหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงถ้าคะแนนเสียงของรัฐเมนของคนในมินนิโซตาเอามาใช้มาป้วนรวมนับกับคะแนนเสียงเลือกตั้งของประธานาธิบดีได้เนี่ยนะ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปเมืองรัฐเล็กๆเลยนะ แล้ว เสียงของรัฐเล็กๆอย่างเดลาแวร์จะหายไปเลยนะ ผมบอกให้เลยนะไอ้คนที่บอกว่าไม่แฟร์สำหรับฮิลลารีอย่างโน้นอย่างนี้เนี่ยนะ พวกนี้นะคุณไปถามรัฐ เล็กๆที่โหวตเดโมแครตเนี่ยนะ โรดไอแลนด์ คอนเนติคัต นะเดลาแวร์ นะเวอร์มอนต์ รัฐพวกนี้นะที่ Electoral College คะแนน Electoral College 1คะแนน2คะแนน3คะแนน4คะแนนอะไรพวกนี้นะ คุณไปถามพวกเขาเลยว่าเอาไหม เอาไหมยกเลิกระบบ Electoral College System เอาไหม ผมจะบอกให้ไม่มีใครเอา เอาหัวเป็นประกันเลยไม่มีใครเอา เพราะอะไร เพราะ it will make those states irrelevant นะไม่มีค่าเลยเข้าใจไหมถ้ามีการเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นถ้ายกเลิก Electoral College Vote นะสิ่งที่เกิดขึ้นคือรัฐเล็กๆ จะขอแยกตัวออกจาก union นะเรื่องอะไรกูต้องมานั่งแคร์พวกมึงถ้าพวกมึงออกกฎหมายไม่คิดถึงใจกูบ้างเลยกูต้องมานั่งแคร์พวกมึงทำไมกูออกจาก union ไปเลยกูไปเป็นประเทศของกูเองดีกว่า เข้าใจไหม นะนี่เป็นเหตุที่ พวกรัฐต่างๆในสหภาพโซเวียตมันถึงต้องการถอนตัวเองออกมาเพราะมัน they don't matter, they don't matter นะประเทศเล็กๆอย่างลัตเวียอย่างเงี้ยอย่างเอสโตเนียอย่างเงี้ยมันก็แยกตัวออกมามันอยากจะแยกตัวออกมามันไม่อยากจะเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียต นะ โอเคเอาแค่นี้ก่อนเอาเป็นว่าเข้าใจแล้วนะ Electoral College System อย่ามั่วอย่าส่งเดชอย่าดำน้ำไปเรื่อยเปื่อยนะ เข้าใจนะโอเคแค่นี้แหละ